เวลามีน้อยนะครับ รีวิวอัปเดตใหม่แบบไวๆกันเลย ใช้ 60 ล้านดาวนะครับ ไป มีที่ฟาร์ม อ้าวใส่สัตว์เลี้ยงก่อน มีที่ฟาร์ม จะแตกแล้วเว้ย กล่องหนึ่งเท่าไหร่ น่าจะ 1,500 ล้านนะครับ ทำไมมันลดไวจัง <laughs> สัตว์เลี้ยงใครโหดวะนะ แล้วก็ตู้สุ่มนะครับ สุ่มครั้งหนึ่ง7 ล้าน แล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งสิ่งนะครับ ที่ยังไม่เข้ามาก็คือร้านค้านะครับ ต้องรออัปเดตอีก <laughs> น่าจะพรุ่งนี้นะครับ น่าจะพรุ่งนี้ อัปเดตมาแล้วนะครับ แต่ต้องรออัปเดต ครับ ตามนั้น <laughs> ตู้สุ่ม ลองดูกันหน่อยนะครับ สักนิดสักหน่อย Cave Spider กี่เปอร์เซ็นต์ 47% พลังเท่าไหร่ Cave Spider Cave Spider ตัวนี้เริ่มต้นนะครับ ระดับ common 1,200,000 เฮ้ย น่าจะได้อยู่นะสัตว์เลี้ยงเนี่ย ตัวแร Crocodile ระดับ rare นะครับ 1,250,000 สัตว์เลี้ยงน่าจะโหดเอาเรื่องนะครับ แต่ต้องรอดูตัวเกมอีกนะครับ รอมันอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามา ร้านค้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นร้านค้าอะไร จะเป็นร้านค้าลึกลับ เหมือนในอีกหนึ่งแมปหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับอัปเดตใหม่ของ Pet Legends โซนใหม่ที่ฟาร์มตู้สุ่ม และก็ร้านค้ายังต้องรออีกนะครับ โอเค ไปละ เอาไว้เจอกันใหม่ตอนที่ร้านค้ามานะครับ บาย